สวัสดีค่ะ วันนี้นานามาเก็บเห็ด มาป่านี้นะคะ ป่าที่เคยมา นานาจะไปแต่ป่าที่เคยมา แต่ไม่เข้าไปลึก เพราะว่ามาคนเดียว ชวนเพื่อนมาตรงนี้เขาเหนื่อย เขาไม่ขี่มาแล้ว นาก็เลยมาคนเดียว นี่สองข้างทางก็จะเป็นป่าเก็บเห็ดนะคะ ส่วนนานาเองก็จะเดินอยู่ข้างๆ ไม่เข้าไปข้างในหรอก เพราะว่านานาไม่กล้าเข้าข้างใน ถ้ามีเพื่อนมาจะเข้าไปด้วย แต่เพื่อนไม่มา ก็เลยไม่เข้า แต่แถวนี้มีบ้านพักร้อนของคนนะคะ ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ แต่นานาชอบมีเพื่อนมามากกว่า อย่างน้อยก็จะได้อุ่นใจว่ามีเพื่อนมาด้วย มีอะไรก็จะได้เรียกกัน แต่เพื่อนเขาว่าไกลเขาไม่มา นาก็เลยขี่มาคนเดียว มาถึงแล้วก็เก็บแล้ว ก็ได้พอสมควร แต่หญ้ารกมาก มองไม่เห็นเห็ดเลยอะ่ะ ก่อนเห็ดเนี่ยแถวเนี้ยเต็มเลย ตอนนี้หญ้ารก นี่นะคะ ชีวิตการเข้าป่าของนานา ก็จะเป็นแบบนี้แหละค่ะ เดินป่า หาเห็ด ก็ได้เห็ด ได้ให้ดูนะคะ นี่รีบตัดได้แค่นี้เอง ได้ไม่เต็มถังเลย ถ้าเกิดเข้าไปลึกๆคงจะได้เยอะแหละ บางคนเขาเข้าไปลึกๆแต่นานาไม่เข้า ไม่รู้เขาเอาสีมาป้ายตรงถนนทำไม เพื่อจำมั้ง รอยนี้ไม่รู้เหมือนกัน นี่สองข้าง เคยเข้าไปลึกๆกับเพื่อนสมัยก่อน เดินไปด้วยกัน3คน ไปด้วยกันเรียงหน้ากระดานไปอย่างเงี้ยจะโอเค แต่ถ้าเข้าไปแล้วแยกเดินใครเดินมันเนี่ย นานาไม่ค่อยชอบ ก็ไปด้วยกันเจอเห็ดก็เก็บด้วยกันอย่างเงี้ยโอเคแบ่งกันเก็บ แต่ถ้าเป็นคนอื่นเขาก็ไม่แบ่งให้เราเก็บเขาก็เก็บของเขาเขาไม่เรียกเรา แต่นานาเจอเห็ดนานาจะเรียกนะคะ จะเรียกเพื่อนๆมาช่วยกันเก็บ แล้วก็เดินไปด้วยกัน ไปพร้อมกัน เก็บตรงนี้เสร็จก็ไปเก็บตรงอื่น เจอเห็ดก็เก็บด้วยกัน ไม่เจอเห็ดก็เดินคุยกันไป ชอบแบบนี้แหละค่ะ ถ้าเข้าไปข้างในอ่ะก็มี เพราะว่าป่านี้เป็นป่าเห็ดทั้งนั้นเลย สองข้างทางเนี่ย เมื่อกี้ก็มีคนสองคนผัวเมียเดินจูงหมา นานั่งเก็บเห็ดอยู่ ก็ทักทายกับเขาเนี่ย เดี๋ยวลองเดินเข้าไปตรงนี้หน่อยดิ เข้าไปนิดนึง เพราะว่าเคยมาเก็บเราได้อยู่นะ ถ้าจำไม่ผิด ไม่ได้มานานแล้วอ่ะ โอ้ยปีหนึ่งมาครั้งหนึ่ง ใครจะไปจำได้ นี่ไงเจอแล้ว นี่ไงคะ เจอแล้วเห็ด กระจุกหนึ่ง นี่ เดี๋ยวขอเก็บเห็ดก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ